สวัสดีครับ พบกับช่องสุริโยชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆของผมน้ำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิง ก่อสร้างเฮ็ดครัวนะครับ นี่ครับ อันนี้ครัว ครัวนะครับ ไม่ใช่เรือน ไม่ใช่บ้าน ทำครัว เท่าบ้าน ของใครบางคนนะครับ คือว่าทำใหญ่แรง ทำ ยาว ยาวจักเมตร ยาวแปดเมตร กว้างประมาณ หกเมตร สูงจักเมตรผมลืม เดี๋ยวผมมาบอก เดี๋ยวพาเบิ่ง รอบๆก่อนจักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดว่ากว้างยาวสูงส่ำใดนะครับ และเฮ็ดส่ำนี้ สร้างเงินไปหมดจักบาทนะครับ สำหรับซื้อวัสดุก่อสร้างมาเฮ็ดเอง บ่ได้จ้างช่างนะครับ เดี๋ยว ย่างไปเบิ่งพร้อมกับผมนะครับ อันนี้ก็สิเป็นมุมเต็มๆของครัวที่ สร้างนะครับ ข้างหน้าทางพู้นก็สิ เป็นเรือนนะครับ เป็นหน้าบ้าน เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ พู้นเห็นอยู่ริมๆ ข้างหลังนี่เฮ็ดครัวอยู่นะครับ เพราะว่าครัวเก่ามันพังไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไกลๆกันเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งรูปภาพไปก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อใหม่เดี๋ยวผม มาบอกว่าราคาจักบาท ใส่เหล็กอิหยังแหน่ เป็นหลังคา หลังคาเหล็กครับ เป็นโครงเหล็ก เสาเป็นปูน โครงเป็นเหล็กครับ นี่ครับ ตัวนี้กำลังเท เทคานอยู่ครับ กำลังเทคานอยู่ ยังไม่เสร็จ เพิ่งเทมื้อนี้ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเฮ็ดเอง บ่ได้รีบ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก ต่อมาจาก บ้านหลัง แรก คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเว้ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ว่าสร้างมาจักบาท ซื้อของมาจักบาทนะครับ อันนี้คร่าวๆไปก่อนนะครับ คร่าวๆที่ผมคิดว่าน่าจะหมดประมาณ สี่หมื่นครับ ส่ำนี้ครับ ครับ วันนี้ก็ขอลงส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ